ย
เอาลงข้างหน้าพี่พี
เฮ้ยเฮ้ยอย่าล้มอย่าล้ม อย่าล้ม
เฮ้ยข้างหน้าอีกรอบนึง
เอ้ย ตู
ข้างหน้าอีกรอบนึงพี่พี
ตู เฮ้ยตู้หายไปไหนวะ
พี่พี ตกตายไปแล้วไง
เฮ้ยว้า
นี่
เลซี่ช็อปนะ เอ้ยอย่าพูดนะ มีอยู่จริง ไอ้หนวดขาว ร้านดีๆอย่างนี้แกก็ต้องเก็บไว้ใช้คนเดียวสิวะ แกจะกระจายให้คนรู้ไปทั่วทำไม ฉันก็รู้เหมือนกันอย่าว่าร้านเขากด game pass rate ห้าร้านดีๆแบบนี้เขารู้กันทั่วโลกกันทั้งนั้นแหละลุง
กูรู้มาตั้งนานแล้วว่าร้านเขากด เกมพลาดเลทห้า
มีแต่ลุงเท่านั้นแหละไปอยู่ไหนมา แล้วเขามีลูกค้าประเภทไหนบ้างวะ
แกล้งเป็นชายชาตรี แต่
เอาเป็นว่าร้านเขากด game pass กดผล rate ห้าร้านดี แถมยังมีบริการรับฟาร์มโคตรดี
ชอบ Yo what's up แล้ววันนี้ก็อยู่กับในเกมเจลมาเจลจ้ำจึกพายเรือลึกนึกถึงอืมนั่นไงแล้วเจลไม่หยุดเลยเจลแบบเจลเลยอ่ะอืมตู้พอแล้วน้อง
พร้อมแล้ว
แล้วนี่ครับอยู่ผม BXCez แล้วก็ใครเนี่ยอืม
ตูนมันนี่
โอเคตู่โนมันนี่นะครับและวันนี้เราจะมาเล่นแบบที่เราต้องมาพายเรือคู่กันนะครับเพราะว่าเราจะผ่าด่านดูดิท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้โห
กี่ด่านวะน่า
ไม่ต้องเล่นแล้วเอาเกมเลย
อะไรนะน้องเราต้องไปพายเรือจ้ำเจียวจ้ำจึกนะน้องนี่นะครับมันก็มีให้เลือกเรือนะท่านผู้ชมว่าเราจะนั่งไปเรือไหนเรือเดียวนี่เรือคู่ก็มีเรือแบบสี่คนอันนี้น่าจะเป็นแบบแพนะท่านผู้ชมแปตู่เราจะไปเรือสองอ้าวนานไง
เออแล้วดูพาย มันพายไม่ได้
รอด้วยสิ
มันพายไม่ได้เรือมันกาก
อ้าว เล็กเอาเอาเอานี่จากไหนเนี่ยไอที่พายอ่ะ
ก็นี่ไง
อันนี้อันนี้นะ
ใช่
มาถือสิ <laughs> อะไรอ่ะ ทำไมมือเป็นอย่างนั้นนะตู้น้อง
ไม่รู้
อืม
นี่ไงอันนี้เลยบานาน่าโบ๊ทไปเลย
ไหน เอ้าแล้วมันอันนี้ง้อที่เสกเสกเรือโอเคสู่เสกแล้วพี่ขออยู่หน้าน้องพี่ขออยู่หน้าโอเคอ่ะครับท่านผู้ชมนะช่วยกันพายนะครับตู้น้องแล้วมันพายยังไงอ่ะอ๋อแล้วต้องคลิกด้วยท่านผู้ชมกดคลิกเพื่อพายแล้วก็ลากเมาส์ท่านผู้ชมโอ้อืมอืมแจวเลยไงอืมแจวแข่งกับเรือ <laughs> เฮ้ยมันต้องพร้อมกัน <laughs> แน่ตู้น้องเอ้าวู้ วู้
ไม่มีได้ปะ
โอเคเราต้องแซงลำลำหน้านะตู้น้องเอาเอ็งซ้ายพี่ขวาเอ็งซ้ายพี่ขวาอะ
โอเคโอเคโอเค
เอา เออแจว แจวเออ อ๋อมันต้องทูทูเหรอ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเออพี่เริ่มเรียนเริ่มเรียนรู้เนี่ยเออพร้อมกันเอาใหม่นับสามสองหนึ่งตู้เอาเอา อืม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 
จะได้ไปไหมเนี่ย
เออจะได้ไปไหมเนี่ยตู่ใกล้ถึงแล้วอืมใกล้ถึงแล้วด่านแรก หุยตู่พี่ว่ามันน่าจะได้แล้วน้องเขาบอกว่าอะไรเนี่ยพลิกเรือของคุณตู่โอ้ my god
ฮะ อ้าว น้ำตกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอึบ อึบ อึบ <laughs> เฮ้ย
พี่พายเลยพี่พีเนี่ย
เอ็งรอดิเอ็งรอดิเอ็งรอ แม่งเอ็งมาแข่งอันนี้ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทีมเวิร์กท่านผู้ชมเราเราล่มใหม่ล่มใหม่เลยโคละลำเลย แม่งแจ๋วไม่ไปสักทีอ่ะท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ตู้น้อยยอมฆ่าตัวตายมาได้แล้วอืมนี่ไงแล้วเอาเรือส่วนตัวเลยไงตู้ เนี่ยดูดิท่านผู้ชมเห็นนะวู้ Amazing แต่นะตู้ว่ะ อ๋อกำลังเสกเรือท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอตู้นะครับแม่ตู่ไม่เป็นงานเนี่ยท่านผู้ชมมันแจวเรือไม่เป็นน่ะ <laughs> อันนี้ตู้อันนี้
เรือมันดีป่ะ
เออ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอืมถอยหลังเดี๋ยวผมถอยหลังไปแล้วไปดูไปดูตัว
อ๋อ
เออ
ไปได้ไม่รอ
อันนี้ตู ทำการเร็ว โจะเขาบอกอะไรให้ซูมกล้องของคุณแล้วก็เคลื่อนไหวให้เร็วขึ้นเป็นจังหวะซ้ายขวาท่านผู้ชมเราซ้ายขวาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมกดคลิกซ้ายซ้ายขวาครับโอ้โห ชิวจัดแล้วมาแข่งกันว่าตัวใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนน้องอืมแต่พี่แบบนักพายเรืออันดับโลกไง โอ้โห
พลัง
เอ้ยเอ้ย
ข้างหน้าคืออะไรได้ พี่พี
เออ
ทางโค้งข้างหน้า
ไป เอ้ย
ทางโค้งข้างหน้าพี่พี
เอ้ยอุ้ยอย่าล้มอย่าล้ม อย่าล้ม
เฮ้ยข้างหน้าอีกรอบนึง
เอ้ย ตู
ข้างหน้าอีกรอบนึงพี่พี
ตู เฮ้ยตู้หายไปไหนวะ
พี่พี ตกตายไปแล้วไง
เฮ้ยว้า
นี่
ไปไปตู้ขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายหน่อยสวยขวาขวายาวตู้
พี่พี
ผลักวันนี้ผลักวันนี้ผลักวันนี้ผลักอันนี้ดี
เอ๊ะ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
เฮ้ยตู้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 นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน
พี่พี พี่พี พี่
ตู้นิ่งก่อนเฮ้ยเบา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  เบาตู้เบา เออ ดิฟดิดิฟดิ ตู้ตู้
ไปอยู่ไปอยู่ไป
เจล
ไป
เจล
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาท่านผู้ชมผมชิวอยู่แล้วเอาสมมติว่าแบบผมไปคนเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่าผมแบบนักพายเรืออันดับหนึ่งไงดูท่านผู้ชมดูดิเห็นนะโอ้โห ไปแล้วครับผมเฮ้ยผมชนเนี่ยผมชนเนี่ยชนด้วย เออเออนี่ไง ไม่เป็นไรชนตรงเนี้ยแหละ เฮ้ยตรงนี้เขาบอกให้ช้า โอ้ เฮ้ยเราเรือมันดิน้องตู่เอาเรือมันดิ ท่านผู้ชมผมต้องเอาเรือมันมาท่านผู้ชมจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอืมแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชม <laughs> ตู่น้อง
เฮ้ย
<laughs> ดิฟ ดิฟดิฟได้ไง เบียดตู่เนี่ยเฮ้ยเรือแรงเกินตู่
เอา
อุ้ยอุ้ย
กระโดดขึ้นเรือตู้เร็ว
อืม อืมไม่ทันหรอกน้องไม่โดนหรอกของจริงไง
นี่ไง
เอาเอาเอา
กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
เฮ้ย ดื่มน้ำสดชื่นใจเอาตัว
ตายไงเฮ้ยเฮ้ยเอา
อืม เฮ้ยเฮ้ย checkpoint แล้วไงท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะรอตู่ก่อนแล้วกันให้ตู่มันแจวจ้ำจึกตรงนู้นเห็นไหม จะรอดไปน่ะ เออเฮ้ย
มา
เฮ้ย โป โปท่านผู้ชมโป อะไรอะทำได้ไงอะตู่ เออเออเออเฮ้ยตู่เฮ้ยเรือแรงเรือซิ่งโอ้ไปแล้วครับผมโอ้โห แจวน้องตู้แจวขวาหน่อยน้องจูตู้ตู้แจวขวาน้องแจวขวาแจวขวาอือหือซิ่งไงซิ่งจัด
แล้วแซงเลยแล้วแซงเลย
แซงเลยแซงเลยแซงเลยอย่ากลัวน้องอย่าไป
ชนแม่งด้วยนี่ไง
อย่าไปนี่ไงให้ตกให้ตก
<laughs>
Nice.
ไป ตูน้อง
ไปแล้วไปแล้ว
เอ็งขวาเอ็งพี่ซ้ายพี่ซ้าย สวยตูเฮ้ยค่อยๆแจวตูสวยทำได้ดีตูขวาต่อขวาขวาเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแค่ตรงนี้เฮ้ยซ้ายตูซ้าย ค่อยๆพายดิน้องพายเบาๆก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยถ้าเราพายเบามันก็มันก็ชนะเหมือนกันนะตู่น้องถึงช้าแต่ถึงนะค่อยๆตู่ อันนี้ต้องเลี้ยวขวานะโอเคช่องขวานะผู้ชมช่องซ้ายมาพูดผิดเฮ้ยตู่ขวา
เลี้ยวแล้ว
โอ้
ก็เลี้ยวให้แล้วเนี่ยมันก็ผ่านไหม
ขวาไม่ต้องเอ้ยตู่เองอยู่นิ่งๆอ่ะอยู่นิ่งๆ เออ สวยตู่ สวย เฮ้ย ขวาขวาเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
ขวาแล้วขวา
พี่ไปคนเดียวแล้ว
มาตรง speed ทำไมพี่มาตรง
พอแล้ว
speed ทำไม
ไม่เอา อืม
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เนี่ยดูท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปคนเดียวให้ดูแล้วจะได้รู้เนี่ยว่ามันชนะเนี่ยไปกระตู่แพ้ตลอดเลยเจลอยู่นั่นแหละแจวขวาแจวขวานั่นแหละ เรือดิฟไปหมดแล้ว ดูนี่ของ <laughs> มันต้องเรือใหญ่ไงถ้าแจวคนเดียวอ่ะ นี่ไง นี่ไง ค่อยๆท่านผู้ชมค่อยๆค่อยๆครับ การพายเรือเนี่ยมันต้องค่อยๆท่านผู้ชม เห็นไหม ค่อยๆแจวไปเนี่ย ผู้ชนเฮ้ยเฮ้ยตูตูตู <laughs> น่าจะใช่แหละน้องโอเคพี่พักก่อนละกันตู่ มาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนน้องใครก็ชอบก็อย่าลืมอะไร
กระทืบไลค์
อืมให้ถึง
ยี่สิบล้า น
no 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 ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไว้ ยี่สิบรายพอเพราะว่าอะไร
จะได้พายเรือเร็วขึ้น
อืมจะได้แจวเนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมกดไลค์ใช่ไหมมันจะแจวข้ามอย่างนี้เลย แล้วก็บูมไปนู่นเลย
โอ้โห
อืมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
อืม ดี